ในการประกอบกิจวัตรประจำวัน สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือน้ำ เพราะเราต้องใช้น้ำในการอุปโภคและบริโภค และการใช้น้ำของเรานี่เองทำให้เกิดน้ำเสียขึ้น เช่นน้ำเสียจากการล้างจาน ซักผ้า ล้างรถ ถูบ้าน ซึ่งน้ำเสียที่เราจะปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองสาธารณะ ควรจะมีการบำบัดเสียก่อน แต่เอ๊ะ เราจะบำบัดน้ำเสียกันได้ยังไงนะ แล้วระบบบำบัดน้ำเสียมันเป็นยังไง อีกแป๊บหนึ่งก็จะได้เห็นแล้วล่ะ เจ้าหน้าที่ของบริษัท AQUA กำลังจะเอาถังบำบัดน้ำเสียมาส่ง อ๋อ รูปร่างหน้าตาของถังบำบัดน้ำเสียมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห ทำไมมันใหญ่โตอย่างนี้เนี่ย เอามันมาติดตั้งเลยดีกว่า เรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นต้องสำรวจพื้นที่ภายในตัวบ้านก่อนนะครับ ว่าเหมาะจะติดตั้งไว้ตรงไหน ซึ่งบริเวณที่ติดตั้งต้องให้อยู่นอกตัวบ้านหรืออาคาร และต้องใกล้ท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่นั้นควรจะมีพื้นที่ประมาณ 4 ตารางเมตร และห่างจากตัวบ้านไม่น้อยกว่า 1 เมตรนะครับ เมื่อเราได้จุดที่เหมาะสมแล้วก็ให้ช่างขุดเปิดดินและความลึกตามที่บริษัท AQUA กำหนดเลย เมื่อขุดเสร็จแล้วก็ปรับดินก้นบ่อให้เรียบ หากพื้นดินก้นบ่อเป็นดินแข็ง ก็ให้เทคอนกรีตหยาบรองพื้นก็พอ แต่ถ้าดินอ่อนเหลวเพราะมีน้ำใต้ดินมาก ก็ต้องตอกเสาเข็มเพื่อเพิ่มความแข็งแรง จะได้รับน้ำหนักได้นะครับ ไหนไหน เอาแปลนมาดูสิว่าต้องใช้วัสดุอะไรบ้าง เสาเข็มต้องเพิ่มหรือเปล่า จะได้สั่งของมาพร้อมกันเลย โอ้โห ช่างขุดบ่อได้เร็วมาก และเมื่อได้ความลึกและความกว้างตามแบบแล้ว ให้เช็คแนว slope ของท่อน้ำทิ้งที่ออกจากตัวบ้าน ไปยังท่อน้ำเข้าของถังบำบัดให้มีระยะ slope 1 ต่อ 100 เซนติเมตร เมื่อได้ระดับที่ถูกต้องแล้วก็เอาเสาเข็มมาตอกได้เลย พอตอกเสาเข็มเสร็จอย่าลืมตีหัวเสาเข็มด้วยนะครับ ปูนจะได้ยึดติดที่หัวเข็มเวลาเทปูน ส่วนความหนาเอาสัก 5 เซนติเมตรก็พอ จากนั้นเทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก หนาประมาณ 10-15 เซนติเมตร และปาดหน้าให้เรียบให้ได้ระดับสมมาตรพอดี ไม่ให้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ และก็ปล่อยให้ปูนแข็งตัวอย่างน้อย 24 ชั่วโมง เมื่อปูนแห้งดีแล้ว เรามาดูวิธียกถังติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนนะครับ ว่ามีเศษวัสดุใดๆล่วงหล่นลงไปอยู่ที่ฐานล่างบ้างหรือเปล่า และต้องเอาออกให้หมดเสียก่อนนะครับ จากนั้นให้ใช้เชือกผูกกับไม้ที่แข็งแรง ร้อยเข้ากับปากถังเพื่อยกถังหย่อนลงไป โดยการดึงเชือกต้องคอยประคองไว้นะครับ และจัดทิศทางของท่อน้ำเข้าและออกให้ถูกต้อง ตรวจสอบแนวท่อน้ำเข้าออกและรางระบายว่าอยู่เหนือระดับน้ำที่จะท่วมถึงหรือไม่ และให้ต่อท่อน้ำเข้าออก ท่อระบายอากาศและท่อเติมลมไปเลย เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เติมน้ำสะอาดลงไปครึ่งถัง แล้วก็เอาทรายหยาบกลบด้านข้างถังบำบัดให้เท่ากับระดับน้ำที่เราเติมไป แล้วจึงเติมน้ำต่อให้เต็ม แล้วค่อยกลบทรายเพิ่มจนถึงระดับคอถัง หากวางระดับปากถังต่ำกว่าระดับพื้นจะต้องแก้ไขยังไง หากเจอปัญหาแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ทาง AQUA มีจำหน่ายปากถังสำเร็จรูป สามารถเลือกความสูงได้ตามความต้องการ และยังมีทีมงานมาติดตั้งและแก้ไขปัญหาให้ และสิ่งที่สำคัญวัสดุที่ใช้เป็นชนิดเดียวกันกับถังบำบัดด้วยครับ แต่ถ้าอยากจะทำเองก็ให้ใช้อิฐมอนก่อรอบปากถังให้เท่ากับระดับความสูงที่ต้องการ และเทแผ่นคอสลอรัดปากถังทั้งด้านที่ยึดติดกับปากถัง และด้านที่ยึดติดกับฝาถัง แต่ในทั้งสองกรณีนี้ไม่ควรต่อคอถังสูงเกินกว่า 45 เซนติเมตรนะครับ ข้อควรระวังในการติดตั้งถังบำบัด 1. ระวังของแข็งหล่นใส่ 2. ระวังการหล่นกระแทกของถัง 3. ระวังของมีคมอาจทำให้ถังรั่วซึม และ 4. ห้ามให้รถแมคโครหิ้วถัง ก่อนการใช้งานควรมีการเติมหัวเชื้อที่ทาง AQUA ให้มาพร้อมกับถัง โดยทำการผสมน้ำตามอัตราส่วนที่ระบุ ใส่ลงในถังบำบัดน้ำเสียในช่องที่มีมีเดีย หรือส่วนที่ติดกับท่อน้ำออก ในรุ่น AP AF เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของถังบำบัดและช่วยลดกลิ่น การติดตั้งถังบำบัดน้ำเสียที่ถูกวิธี นอกจากจะทำให้ระบบทำงานได้ดี และไม่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นย้อนกลับแล้ว การใช้ถังบำบัดน้ำเสียก่อนทิ้งน้ำลงสู่คลองสาธารณะ จะส่งผลทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น แล้วยังถือว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ตลอดไปนะครับ